มาเยี่ยมหลวงปู่พระโต ชัยโยโคตมะ วัดยางโยภาพ ที่เท เรียบร้อยแต่รอการ ทำความเก็บงานทำความสะอาดแล้วก็ ลงสี ตอนนี้ก็รอ การรอเวลารอบุคคลผู้จะมาทำ กุฏิหลวงพ่อพระครูอุดมเพมคุณ วัดยางโยภาพอำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานี ต้นไม้ รมณียสถาน น่าเดินดม นี่ก็เป็นโบสถ์แล้วก็ศาลา ยังไม่ได้ฉลองศาลา สร้างพระพุทธรูป โดยปณิธานหลวงพ่อพระครูอุดมเขมคุณ ท่านก็มีความประสงค์ตั้งใจว่าชีวิตเกิดมา จะสร้างพระพุทธรูปไว้เป็นที่สักการะบูชาแก่ลูกหลานชาวยางโยภาพ บัดนี้ก็ถือว่าความตั้งใจของหลวงพ่อ ได้ลุล่วงมา 90% ตอนนี้ก็เหลือแต่ การที่มา เก็บงานแล้วก็ ลงสี ปรับพื้นที่ให้เรียบร้อย ในชีวิตหนึ่งของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เกิดมาในศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ อาศัยบารมีพุทธองค์ แล้วก็ แทนคุณพระศาสนาโดยการประกาศธรรมคำสอน แล้วก็สร้างอนุสรณ์ ไว้ให้ลูกหลาน <coughs> สร้างตัวแทนของพระพุทธเจ้า ไว้ให้ลูกหลานสักการะบูชา การจะทำได้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะจะต้อง เสียสละทั้งปัจจัยภายในและภายนอก ใช้งบประมาณไป มาถึงตอนนี้ก็ประมาณสัก2 ล้านกว่า ถือว่าปณิธานที่มีตั้งแต่ ท่านบวชใหม่ๆก็มีความดำริว่าตรงนี้จะสร้าง พระพุทธรูป องค์ใหญ่ วันนี้ก็ถือว่าได้เห็นเป็นรูปธรรมขึ้นมาถึงจะยังไม่สำเร็จแต่ก็มองเห็นแล้วว่า ถึงขณะนี้ก็เดินทางมา 90% ในปณิธานที่หลวงพ่อ ชีวิตที่อยู่ในพระศาสนา เรียกว่า ทำมาให้ลูกหลานได้สักการะบูชา